ครับสวัสดีครับนะครับอันนี้ผมก็ จะขอมาแนะนำนะครับในเรื่องของการ บันทึกวิดีโอนะครับบันทึกวิดีโอผ่าน โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams ก็คือว่า เราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอการสอนนะครับเพื่อที่จะ เก็บไว้ในทีมนะครับในทีมหรือว่า ใน Drive นะครับใน Drive ใน Stream นะครับเก็บไว้เพื่อที่จะใช้งานหรือว่านำออกมาใช้งานดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหา วิ่งหาซอฟต์แวร์ ที่มีลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับมาใช้ในการบันทึกวิดีโอนะครับ โดยตัวนี้เราจะเป็นการบันทึกวิดีโอผ่าน การโทรนะครับการโทรหรือว่าการประชุมนะครับวิธีการนะครับ วิธีการก็คือเป็นการสร้างห้องนะครับสร้างห้องสร้างทีมนะครับสร้างทีมขึ้นมาทีมหนึ่งนะครับอันนี้ผม สร้างทีมขึ้นมาทีมหนึ่งโดยมีแค่ตัวเรานะครับ มีแค่เราคนเดียวนะครับในที่อยู่ในทีมนะครับ เพื่อที่จะบันทึกวิดีโอนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค ในการใช้โปรแกรม Microsoft Teams ในการบันทึกวิดีโอนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสร้างทีมนี้ไว้เรียบร้อย เรียกว่าทีมสำหรับบันทึกวิดีโอโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็จะกดเข้าไปในทีมนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่ผ่านมาผมได้บันทึก ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับอันนี้มันก็จะเป็นการแนะนำเนาะแนะนำวิธีการนะครับวิธีการก็คือว่า จะเป็นการโทรนะครับโทรแต่ว่าจะไม่มีผู้รับสายเพราะว่ามีแค่เรานะครับโทรแล้วก็บันทึกวิดีโอ ไปเลยนะครับข้อดีของการใช้ทีมในการบันทึกก็คือว่าการนำเสนองานนะครับ เราก็จะมีรูปนะครับมีรูป เราด้วยมีจอ PowerPoint ด้วยแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในทีมเราสามารถที่จะ นำมาใช้ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นไวท์บอร์ดนะครับไว้สำหรับขีดนะครับหรือ วาด mind map ต่างๆนะครับ ใส่ใน วิดีโอที่เราต้องการบันทึกได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะไปบันที่ตรงโทรแบบประชุมนะครับการประชุม แล้วกดไปที่ประชุมตอนนี้นะครับอันนี้สำคัญนะครับก็คือ ชื่อเรื่องนะครับชื่อเรื่องก็คือเป็นชื่อเรื่องของวิดีโอที่เราต้องการ จะบันทึกเลยนะครับนี่ผมขอ ไปทดสอบการบันทึกวิดีโอนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็กด ประชุมตอนนี้นะครับ ปกติมันก็จะเป็นการโทรใช่ไหมครับเป็นการโทรไปยัง สมาชิกที่อยู่ในทีมนี้นะครับแต่ทีนี้เราไม่มีสมาชิกเราจะมีเราคนเดียวก็จะเป็นการบันทึกนะครับ วิดีโอนะครับตอนนี้ผมก็จะกดปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีนะครับมีส่วนของ กล้องนะครับกล้องแล้วก็มีการเซตค่านะครับก็จะมีการแสดงหลังเบอร์หรือแสดงพื้นที่ background อื่นนะครับที่จะต้องนำมาใช้ ในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้กล้องผมยังใช้ร่วมกันอยู่นะครับมันก็เลยจะไม่ปรากฏตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็จะมีกล้องนะครับมีกล้องเรานะครับเราก็จะเริ่มการ บันทึกวิดีโอตอนนี้ยังไม่มีการบันทึกผ่านนี้นะครับยังไม่มีการกดบันทึกนะครับเราก็จะเตรียมการนะครับอันนี้ก็จะเตรียมการมันก็จะเตรียมการปกติผมก็จะเตรียมนะครับเตรียม PowerPoint นะครับสำหรับบรรยายนะครับ หรือนะครับหรือเป็นการเตรียมพวก ไวท์บอร์ด ต่างๆไว้สำหรับเขียนนะครับ แชร์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับก่อนที่จะทำการบันทึกนะครับอันนี้รออันนี้มาแล้วนะครับ สังเกตนะครับอันนี้ก็คือเป็นกล้องนะครับเราก็จะเห็นหลังที่เราเบลอไว้นะครับหรือเปลี่ยนฉากหลังได้นะครับโดยใช้คุณสมบัติของ Microsoft Teams นะครับและทีนี้ก็จะมีนะครับมีในส่วนของPowerPoint ที่เรานำเสนอนะครับ นี่ก็คือแล้วเมื่อเราพร้อมที่จะบันทึกนะครับพร้อมที่จะบรรยายแล้วแล้วก็จะอัดวิดีโอแล้ว เราก็จะกดไปที่นะครับปุ่มนะครับจุด โคลอน3จุดนี้นะครับเราก็กดไปแล้วก็เริ่มบันทึกวิดีโอนะครับเริ่มบันทึกนะครับ เริ่มการบันทึกนะครับรอสักพักนะครับถ้าขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ สีแดงแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนนะครับเราก็ แสดงว่าเริ่มต้นแล้วนะครับเริ่มมีการบันทึกไปแล้วนะครับเราก็บรรยายไปเลยนะครับเมื่อตรงนี้เป็นเครื่องหมายเริ่มการบันทึกนะครับเราก็บรรยายไปนะครับบรรยายผ่าน PowerPoint ไปนะครับ หรือนะครับหรือจะใช้ควบคู่ไปกับ ตัวไวท์บอร์ดก็ได้นะครับไวท์บอร์ดสมมติว่าเราต้องการที่จะไปเขียนไวท์บอร์ดเพื่อที่จะบรรยายนะครับ หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยการเขียนไวท์บอร์ดเลยก็ได้เราก็กดไปที่แอปไวท์บอร์ดเหมือนกับเราสอนออนไลน์นะครับคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้นะครับก็จะ เลือกไวท์บอร์ดมานะครับ นะครับ อันนี้ไวท์บอร์ดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มการเขียนไวท์บอร์ดนะครับเขียนไวท์บอร์ดปกตินะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับเราอาจจะมีการนะครับ มีการเปิดเป็นแอปพลิเคชันไวท์บอร์ดนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ แทรกรูปภาพนะครับ หรือเขียนไวท์บอร์ดในส่วนนี้เลยก็ได้ ถ้ามี แท็บเล็ตนะครับ หรือมีแท็บเล็ตนะครับ มีแท็บเล็ตนะครับ ก็สามารถที่จะ กดนะครับเข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมตรงที่กำลัง พูดคุยอยู่นี้นะครับ ในทีมนี้นะครับ ก็ใช้แท็บเล็ต กดเข้าร่วมมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เขียน ผ่านแท็บเล็ตได้นะครับ โดยที่เรา นะครับ โดยที่เราใช้แท็บเล็ตในการเขียนแต่ว่าบรรยายบันทึกไปในโปรแกรม Teams นะครับ อันนี้ผมจะลองเขียนผ่านแท็บเล็ตดูนะครับ อันนี้ สมมติว่าอันนี้เป็นแท็บเล็ตนะครับ มือถือเป็นแท็บเล็ตเราก็มีกระดานนะครับสำหรับเขียน แล้วก็บรรยายไปนะครับอาจจะวางไว้แล้วก็กดเขียนบรรยายนะครับ อันนี้คือ วิธีการนะครับ วิธีการ ใช้แอปพลิเคชันด้วยนะครับ ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ก็จะบันทึกวิดีโอไปนะครับ เมื่อต้องการนะครับ ต้องการจบหรือยุติการบันทึกนะครับ บันทึกครบเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้เราก็กดมาที่จุด 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ หยุดการบันทึกนะครับ แล้วก็จุดยืนยันนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะเก็บไปที่ Microsoft Stream นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ รอสักครู่รอมันประมวลผลนะครับ อันนี้หยุดบันทึกแล้วนะครับ เราก็กดวางนะครับ กดวางเพื่อจบสิ้นสุดนะครับ มันก็จะสิ้นสุดนะครับ ในระหว่างนี้มันก็จะบอกว่ากำลังบันทึกลงไปยัง Microsoft Stream นะครับ เราก็รอสักพักนะครับ แล้วสักพักมันก็จะขึ้นเป็นวิดีโอมานะครับ ครับทีนี้เราจะเข้าไปดูในStream นะครับ หรือ Microsoft Stream เพื่อที่จะนำวิดีโอไปใช้นำไปอัปโหลดขึ้น YouTube หรือนำไปโพสต์ในกลุ่มที่ นักศึกษานะครับ นักศึกษาที่เราเรียนในรายวิชาที่เราบันทึกเมื่อกี้นะครับ โพสต์เพื่อให้เด็กได้ ศึกษาวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ ผมก็จะไปที่ของ ตัว Microsoft เป็น Office นะครับ office.com แล้วก็ล็อกอินเข้า User ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Stream นะครับ หาแอปพลิเคชันที่เป็นStream นะครับ ก็ ค้นหาดู Stream นะครับ แอปพลิเคชัน Stream นะครับ Stream นะครับ สีนี้นะครับ สี นี้ Stream แอปพลิเคชัน Stream แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับวิดีโอที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ถ้ามีการประมวลผลเสร็จนะครับ แล้วก็ดูไปที่ My Content ของเราก็ได้นะครับ แล้วก็ ไปที่วิดีโอนะครับอันนี้ก็จะเห็นเมื่อกี้ที่เราบันทึกไปนะครับ ก็จะมีการบันทึกเมื่อกี้ก็คือทดสอบการบันทึกวิดีโอนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ผมได้บันทึกไปเมื่อกี้นะครับมันก็บันทึกให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ วิดีโอนะครับ ที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คือเราสามารถที่จะโหลดได้ด้วยวิธีการ นะครับ วิธีการตรงจุดนี้นะครับ ปกติก็มีแชร์แชร์ก็คือแชร์ไปให้เด็กในกลุ่มได้ โดยเอา คัดลอกลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ไปวางใน ทีมนะครับ ในทีมของ Microsoft Teams ที่ห้องที่เราต้องการ ที่ต้องการให้เด็กนั้นได้ศึกษาในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็หรือวิธีหนึ่งก็คือดาวน์โหลดลงมาเพื่อใช้งานต่อนะครับ เอาไปใช้งานหรืออัปโหลด YouTube เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้คือนะครับคือวิธีการนะครับวิธีการบันทึกวิดีโอผ่านโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องวิ่งตามหา โปรแกรมอื่นๆนะครับ มาใช้ นะครับ เราก็ใช้โปรแกรมที่ มีอยู่นะครับ แล้วก็มีลิขสิทธิ์ที่ Microsoft นะครับให้เราใช้นะครับ ก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้ในการบันทึกวิดีโอนะครับผม ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ว่าจะบันทึกในลักษณะไหนหรือสร้างPowerPoint แบบไหนนะครับ ในการแชร์ ในการบันทึกสอนแต่ละครั้งนะครับผมขอบคุณครับ